สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้วนะคะ เย่เย่ตอนนี้เราอยู่ Day 5นะคะกับ 21 วันโปรแกรมจิตทะลุความรวยค่ะ บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้จะเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ โอเคนะคะภาพชัดสัญญาณชัดนะลูกนะสวัสดีตุ๊กตานิสาวนาสวัสดีดานิวลูกสวัสดีลูกนิ่มสวัสดีคุณปิ่นมนัสนะคะ สวัสดีเด็กปั๊มคนเก่งของครูสวัสดีคุณแพรวาคุณแพนด้าทุกคนเลยหนูแหม่มทุกๆคนเลยนะลูก ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงมันตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบเธอวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้คุณศิริรักษ์บอกดีใจมากเลยนะสวัสดีมิกกี้มาลูกสวัสดีโค้ชน้องสวัสดีคุณอาชิดานะสวัสดีคุณโบลิ่งนะคะ อีกสักครู่เดียวนะคะ ให้ สวัสดีพี่พิสูจน์ด้วยนะคะฝากพวกเราทุกคนนะคะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเพื่อให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะกับคลิปฟรีที่เป็นคลิปที่แพงมากๆเลยนะคะกับ21วันโปรแกรมจิตทะลุความรวยในทุกๆด้านกับครูสิตาค่ะสวัสดีนะโมตุ๊กด้วยนะคะคุณตุ๊กนะคะแม่เอี่ยวสุรีรัตน์ค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะคุณนัทด้วยนะคะไม่ได้ทักแต่รักนะจ๊ะโอ้โห ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ สวัสดีลูกศิษย์จากสป.ลาวนะคะ สวัสดีพี่ยางนะคะคนขับแท็กซี่ที่น่ารักของครูสวัสดีคุณปัญยวีนะคะแม่ชอยด้วยรถวรสุลูก เรามาเติมเต็มนะคะสิ่งดีๆให้แก่กันและกันขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะกับ21วันโปรแกรมจิตทะลุความรวยในที่นี้นะคะคุณจะหมดเวรหมดกรรมไปตลอดกาลนะคะหลังจากที่คุณได้โปรแกรมกับเราค่ะคุณจะมีการงานการเงินความรักความสุขนะคะสุขภาพนะคะเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ คุณสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้วนะคะจากผู้หญิงที่ติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัว20บาทค่ะไม่ได้มีชีวิตที่เลิศหรูวิลิศมาหราค่ะนะคะ นะคะเหมือนกับคนอื่นเขาเกิดมาในตระกูลที่จนมากๆเราอาจจะเห็นภาพลักษณ์ตอนนี้ครูอาจจะดูแพงใช่ไหมคะครูเพิ่งถ่ายแบบกับซุปเปอร์สตาร์มานะคะ นะคะอันนี้ก็ผ้าที่ครูซื้อมาจากสำเพ็งนะคะ700บาทนะคะซึ่งการที่ครูออกมาบอกเราทุกคนค่ะวัตถุประสงค์เดียวของครูนะคะคือการที่ครูเองนะคะ จนมากๆเลยนะคะก่อนที่ เราจะเริ่มนะคะใน Day 5วันนี้ครูอยากจะบอกสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งมาวันนี้นะคะครูเองจนมากๆเลยนะคะเกิดในตระกูลที่จนมากนะคะกางเกงในไม่มีจะใส่น้ำปลาไม่มีจะกินนะคะใส่เสื้อในมือสองนะคะกางเกงในมือสองนะคะตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะจนจริงๆนะคะย้ายบ้านมากว่า20 ครั้งนะคะตั้งแต่จำความได้นะคะจนกระทั่ง2ปีกว่าที่แล้วค่ะยังอยู่ห้องเช่าใต้อพาร์ตเมนต์อยู่เลยค่ะเคยประสบความสำเร็จไหมคะเคยค่ะเคยประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารร้านเสื้อผ้าร้านสปาเคยเปิดท้ายขายของค่ะและตกต่ำสุดๆเลยค่ะลงมาขายลูกชิ้นปิ้งนะคะอยู่ใต้ตึกอพาร์ตเมนต์นะคะ ขายยำนะคะ นะคะเคยขายน้ำส้มสดชื่นนะคะตอนนี้ก็เปลี่ยนชีวิตนะคะจากการรู้จากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะถ้าครูไม่ได้ทักใครอย่าโกรธครูนะคะไม่ได้ทักแต่รักทุกคนนะลูกนะ สำหรับใครที่เพิ่งมาวันนี้ครูจะบอกหนูแบบนี้ค่ะว่าหนูจะหมดเวรหมดกรรมนะคะแล้วหนูจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่แท้ค่ะถ้าผู้หญิงที่ปีกว่าๆที่เราเกือบ2ปีค่ะตกต่ำเหลือเกินค่ะเกือบจะฆ่าตัวตายทั้งครอบครัวค่ะครูเองลุกขึ้นมานะคะมารอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูครูเปลี่ยนชีวิตเพราะครูเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกครูได้เจอความลับค่ะนั่นคือทางลัดนะคะของคนสำเร็จระดับโลกเลยมีคนรู้ความลับนี้นะคะเพโตนะคะ สองพี่น้องตระกูลไรเอดิสันนะคะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะหลายคนรู้ความลับนี้อับราฮัมฮิกส์นะคะบุคคลระดับโลกหลายคนค่ะรู้ความลับนี้ จนครูสิตาได้ไปรู้ความลับนี้ค่ะแล้วตื่นรู้ค่ะว่าโอ้ my god นะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันขนาดนี้เชียวหรือ ขนาดนี้เชียวหรือก่อนหน้านั้นเรานั่งแต่กูดวงตกกูซวยแล้วกูชีวิตซวยแล้วกูมีแต่หนี้ทำไงดีวะชีวิตทำไงดีนะคะ เราพร่ำบ่นอะไรเราได้แบบนั้นแม่เจ้าเรามารู้นะตื่นรู้จากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูจึงไม่รีรอที่จะเก็บความลับนี้ไว้เลยค่ะออกมาทำตัวเองก่อนที่จะบอกนะคะออกมาลงมือทำค่ะเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะพูดสิ่งที่อยากได้รู้สึกแต่สิ่งที่อยากได้ไม่หงุดหงิดหัวเสียโมโหโกธาไม่คิดว่าตัวเองสวยที่เกิดมานะคะยุติเรื่องราวลบๆทั้งปวงค่ะคุณขาเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะคุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อนะคะครูสิตาได้เทรนตัวเองแบบนี้นะคะตลอดระยะเวลา1เดือนนะคะครูสามารถสร้างรายได้นะคะ1ล้านบาทจากการที่ครูไม่มีเงินเลยนะคะครูเริ่มต้นผลิตแบรนด์ครูตอนนั้นครูมีเงินแค่20บาทค่ะพี่คิวไปกู้ญาติมา 7,000 บาทไปซื้อเครื่องสำอางที่สำเพ็งค่ะกลับมาเริ่มต้นประมูลได้กำไร10,000เลยตั้งแต่วันแรกตั้งแต่เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกนะคะหลังจากนั้นเองครูเพิ่มเลเวลการเปลี่ยนชีวิตอย่างฉับพลันค่ะ ครูเริ่มมีความสุขมากขึ้นครูเริ่มอารมณ์ดีมากขึ้นและสิ่งหนึ่งที่ครูเปลี่ยนชีวิตเร็วสุดๆค่ะคือ day ของวันนี้ค่ะคือ day 5นะคะการขอบคุณบอกรักกับทุกสรรพสิ่งคุณเชื่อหรือไม่คะครูสิตาเป็นคนหนึ่งที่ขายของเปิดท้ายโลตัสศรีนครินทร์ค่ะครูเป็นคนที่ขายเครื่องสำอางแล้วขายดีมากค่ะครูเข้าร้านมาร้านเปิดท้ายที่โลตัสศรีนครินทร์สามารถทำให้ครูขับรถเล็กซัสและ BM ได้ค่ะ เพราะครูเป็นคนกตัญญูรู้คุณและรักสินค้ามากซึ่งตอนนั้นครูไม่รู้จากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูรักสินค้าแต่ครูมีภาษาอารมณ์ความรู้สึกด้านลบๆเช่นหาเงินได้ใช้หนี้หมดนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูเก็บเงินไม่อยู่ค่ะเพราะครูยังมีคำพูดความรู้สึกบางคำที่มันค้านต่อต้านความรวยของครูค่ะ แต่นะคะจนครูได้ตื่นรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะคุณเชื่อหรือไม่คะครูกลับมาบอกรักขอบคุณสินค้าอย่างซาบซึ้งใจครูกลับมาบอกรักขอบคุณทุกสรรพสิ่งค่ะตอนนั้นครูยังอยู่ห้องเช่าไหมคะอยู่ห้องเช่าค่ะนี่คือ day 5ค่ะในการเปลี่ยนชีวิตนะคะพวกหนูตลอดกาลแน่นอน 1,000,000%นะคะ 1,000,000%ค่ะในวันที่ครูเริ่มเปลี่ยนชีวิตครูเองยังอยู่ห้องเช่าค่ะลูกครูเองนะคะยังไม่ได้หมดหนี้ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูเองเริ่มทำค่ะ คุณเชื่อหรือไม่คะครูสิตาเริ่มขอบคุณนะคะห้องเช่าใต้อพาร์ตเมนต์ตรงนั้นค่ะ ซึ่งปกติเรานอนแล้วเรารู้สึกห้องแม่งสับปะรังเค เมื่อไหร่กูจะออกไปจากตรงนี้วะชีวิตกูจะตกต่ำไปถึงเมื่อไหร่ พอเรารู้จากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ครูรู้สึก เสียใจค่ะครูร้องไห้นะคะ คำที่เราเคยพูดกับห้องคำที่เราเคยโทษโชคชะตามันกลับมาค่ะ โอ้พูดไม่ดีเลยด่าทอเหนื่อยหน่ายเดินเข้าห้องถอนหายใจปฏิกิริยาทุกอย่างที่เราทำตอนที่เราอยู่ห้องนั้นมันไม่ได้เลยกับทุกสรรพสิ่งมันไม่ได้เลยครูก็เริ่มจากการขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะฝาผนังขอโทษห้องน้ำขอโทษห้องส้วมขอโทษฝักบัวขอโทษทุกอย่างเลย พอครูขอโทษเสร็จเพราะครูเคยพูดอะไรไม่ดีครูจำได้ค่ะ แล้วครูก็เริ่มค่ะบอกรักแล้วก็ขอบคุณเขาค่ะ ขอบคุณนะ อย่างน้อยห้องนี้ก็ค้ำก็คูณฉัน ขอบคุณนะห้องน้ำที่ทำให้ฉันได้เข้าสู่แดนสุขาวดี ขอโทษก่อนนะแล้วครูจึงขอบคุณนะคะครูขอโทษเยอะมากนะคะแล้วครูก็ขอบคุณนะขอโทษนะที่ฉันเคยว่าห้องนี้เป็นห้องสับปะรังเค ขอบคุณนะที่ทำให้หนูอยู่ตรงนี้ ขอบคุณนะที่จะส่งเสริมหนูต่อไปนี้หนูจะมีชีวิตที่ดีขึ้นขอบคุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์นะเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ต่อไปจะสนับสนุนให้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณนะคะเรื่องราวดีๆมากมายที่ต่อไปนี้มันจะเกิดขึ้นกับหนูขอบคุณฝาผนังห้องทุกห้อง ที่แปะไปด้วยรูปแห่งบ้านในอนาคต ขอบคุณที่จะส่งเสริมให้ฉันได้มีบ้าน แบบนั้นเมื่อก่อนครูอยู่ห้องเช่าค่ะมันมีไม้กั้นอยู่ครูเอารูปบ้านไปแปะเต็มเลยค่ะ และวันที่ครูเริ่มเปลี่ยนชีวิตครูเริ่มขอบคุณเขาค่ะขอบคุณฝาผนังไม้อันนั้น ขอบคุณรูปภาพที่ครูแปะอยู่บนฝาผนังนั้นค่ะ ขอบคุณนะเรื่องราวที่ดีที่มันจะเกิดขึ้นกับฉันขอบคุณแม้กระทั่งผ้าม่านขอบคุณแม้กระทั่งหลอดไฟด้วยหัวใจของความปิติสุขค่ะคุณขามหัศจรรย์มากค่ะ ครูขอบคุณแบบนี้ตลอดระยะเวลาค่ะ21วันค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะคุณจะเชื่อหรือไม่ครูตอบคุณไม่ได้จริงๆค่ะครูเริ่มประมูลสินค้าน่าจะประมาณ2อาทิตย์เท่านั้นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะ2อาทิตย์หรือ1อาทิตย์ครูจำไม่ได้นะคะหลังจากนั้นครูเริ่มผลิตแบรนด์ตัวเองค่ะ15วันให้หลังครูสามารถเสกยอดนะคะ1ล้านบาทได้ คุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อค่ะครูขอบคุณแม้กระทั่งโทรศัพท์เครื่องเก่าของครูค่ะครูขอบคุณพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กที่สนับสนุนฉันครูขอบคุณทุกอย่างค่ะครูขอบคุณแม่ทัพแม่ทีมที่เข้ามาร่วมงานกับฉันทุกคนรักและศรัทธาในตัวฉันครูขอบคุณทุกอย่างทั้งหมดเลยค่ะ ครูขอบคุณธุรกิจครูที่เจริญเติบโตไปทั่วโลกค่ะขอบคุณด้วยหัวใจแห่งความซาบซึ้งใจค่ะ ไม่ได้มีสิ่งใดมาขวางกั้นความรู้สึกแห่งการขอบคุณของครูเลยค่ะทุกย่างก้าวของครูครูขอบคุณแม้กระทั่งรองเท้าเก่าๆคู่นั้น ที่ส่งฉันมาจนถึงฝันวันนี้ครูขอบคุณแม้กระทั่งประตูห้องครูขอบคุณแม้กระทั่งกระมังข้าวหมากระมังข้าวแมวค่ะที่อย่างน้อยเขาก็ยังอยู่กับเรา ครูขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบตัวครูหมดค่ะแม้วันนั้นเหตุการณ์สถานการณ์ค่ะในบ้าน ยังไม่ได้มีอะไรดีขึ้น ยังมีหนี้มีสินอยู่ค่ะยังติดหนี้อยู่10ล้านค่ะเพิ่งมีเงิน1ล้านค่ะ ขอบคุณลูกๆค่ะที่แม้เขาจะดื้อไปบ้างแต่ ยังดีกว่าไม่มีเขาอยู่ค่ะ และที่สำคัญค่ะที่ครูขอบคุณมากๆเลยคือขอบคุณตัวครูเองค่ะ ในวัน แรกที่ครูเริ่มทำ จนกระทั่ง21วันจนกระทั่งผ่านไป5เดือน คนในครอบครัวครูไม่มีใครเห็นด้วยกับครูเลยค่ะ ไม่มีใครเห็นด้วยไม่มีใครสนับสนุนครูค่ะทุกคนคิดว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูทำตลอดเวลาค่ะครูไม่ได้ต้องการการชื่นชมจากครอบครัวค่ะครูไม่ได้ต้องการการชื่นชมจากผู้อื่นค่ะเพราะครูรู้อยู่แก่ใจว่าฉันเปลี่ยนชีวิตแล้ว ฉันเปลี่ยนชีวิตแล้ว ไม่น่าเชื่อค่ะคุณขาครูขอบคุณทุกอย่างทั้งวันครูพูดอย่างนี้ดีกว่าครูขอบคุณทุกอย่างทั้งวันตลอดระยะเวลา5 เดือนค่ะ3 เดือนครูใช้หนี้หมด10 ล้านค่ะแม่ครูก็ยังไม่เชื่อครูค่ะแฟนครูก็ยังไม่เชื่อครูค่ะ5 เดือนครูซื้อบ้านเงินสด แม่ครูก็ยังไม่เชื่อครูค่ะ แฟนครูก็ยังไม่เชื่อครูค่ะ แต่สิ่งที่ครูทำครูมีหน้าที่สร้างผลลัพธ์ค่ะ ขอบคุณโดยที่ครูไม่ทำอย่างอื่นเลยเหรอคะครูทำค่ะ ครูทำงานแล้วครูก็ขอบคุณงานที่รักด้วยแล้วครูก็ทำมันด้วยหัวใจของความรักค่ะครูไม่ได้ทำงานเพราะครูหวังเงินอย่างเดียวค่ะครูทำงานเพราะครูต้องการมีความสุขค่ะมันไปเหนือจำนวนเงินค่ะ ครูไม่ได้ติดหลุมความโลภค่ะแต่ครูรู้ว่ายิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นครูไม่ได้ปฏิเสธการไหลของเงินที่เงินจะมาเปลี่ยนชีวิตครูค่ะครูรักเงินแล้วเงินก็รักครูค่ะ ครูเคยมีถ้อยคำบางคำที่พูดไม่ดีเกี่ยวกับเงินค่ะ เช่นคนรวยที่มีเงินมันทำอะไรผิดปกติเปล่าวะ ครูก็มาขอโทษขอโพยค่ะและครูเข้าใจว่าการเสกเงินมันง่ายแบบนี้เชียวหรือพอรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดหนูรู้ไหมคะอะไรดึงดูดง่ายที่สุด เงิน ครูดึงดูดเงินมากมายเป็นว่าเล่นเลยค่ะ ดึงดูดเร็วมากแรงมากค่ะมีลูกศิษย์ทั่วโลกค่ะที่เปลี่ยนชีวิตจากการดูคลิปครูทุกคลิปเลยนะคะ โอ้โหมาสนับสนุนทุกสินค้าทุกธุรกิจของครูสิตาไม่ว่าครูสิตาจะผลิตอะไร สินค้าเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะขายดีขายหมดตั้งแต่แค่ ไอเดียอยู่ในหัวแล้วหมดตั้งแต่ไอเดียในหัว ทำไมจึงขายดีอะไรขนาดนั้นมากมายมหาศาล เหตุเกิดเพราะ การที่เราขอบคุณบอกรักกตัญญูรู้คุณปิติสุขละลิกละลีมันคือคลื่นพลังงานทางวิทยาศาสตร์ค่ะที่สามารถดึงดูดสิ่งที่หนูปรารถนาได้แบบง่ายๆสบายๆค่ะ มันคือคลื่นทางวิทยาศาสตร์ค่ะที่สามารถดึงดูดสิ่งที่หนูปรารถนาได้อย่างง่ายๆสบายๆหากวันทั้งวันหนูคิดแต่เรื่องบวกหากวันทั้งวันหนูอยู่แต่คลื่นดีอารมณ์ดีการันตี 1,000,000%ชีวิตหนูดีค่ะ การันตี 1,000,000% ชีวิตหนูดีค่ะกลับกันค่ะหนูอยู่คลื่นวันนี้หงุดหงิดเจ้านายโมโหลูกน้องเหนื่อยหน่ายแฟนท้อใจพ่อแม่ ถามว่าหนูจะเปลี่ยนชีวิตไหมคะครูเปลี่ยนค่ะแต่นิดเดียวหรือแทบจะไม่เปลี่ยนเลยค่ะหากหนูหงุดหงิดนานเกิน1นาที จริงๆ17วินาทีก็สุดยอดแล้วค่ะพังไปแล้วค่ะ มันคือกฎวิทยาศาสตร์ค่ะครูได้ไปเจอกฎวิทยาศาสตร์ข้อนี้นั่นคือกฎ17วินาทีของอับราฮัมฮิกส์ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอารมณ์ลบๆความรู้สึกลบๆเกิน17วินาทีคุณกำลังนะคะดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์แบบนั้นให้เกิดขึ้นกับคุณซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูสิตาจนลำบากมากตลอดระยะเวลา10ปีค่ะเพราะครูพูดและบ่นแต่เรื่องหนี้สินและเงินที่หาไม่พอใช้ รายได้ไม่เท่ารายจ่ายค่ะครูไม่แปลกใจเลยครูบ่นเกิน8ชั่วโมงต่อวัน แต่จริงๆกฎมันทำงานตั้งแต่17วินาทีค่ะ พอครูได้รู้ความลับนี้ครูไม่กล้าคิดลบเลย คุณจะเชื่อครูหรือเปล่าครูไม่รู้แต่ครูไม่กล้าคิดลบเลย พอครูเจอกฎวิทยาศาสตร์นี้นะคะครูหันกลับไปมองตัวเองในอดีตเลยค่ะอ๋อเข้าใจแล้วทำไมฉันจึงติดลบอ๋อเข้าใจแล้วทำไมฉันถึงไม่รวยสักทีอ๋อเข้าใจแล้วทำไมฉันยังอยู่ห้องเช่าเพราะตลอดระยะเวลาฉันปล่อยคลื่นลบๆเกิน17วินาทีตลอดเลย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูขึ้นลงขึ้นลงค่ะแต่เมื่อครูรู้จักกฎวิทยาศาสตร์นี้ครูไม่กล้าคิดลบเลยค่ะบวกขาดวันๆคุณอยู่ในคลื่นของตัวเองค่ะเดินไปไหนคุณก็ขอบคุณเห็นแฟนก็ขอบคุณนะที่เธอยังอยู่กับฉันเขาจะเข้าใจเราไม่เข้าใจครูไม่รู้อะ แม่รักแม่นะ บอกรักพ่อบอกรักแม่เมื่อก่อนไม่กล้าค่ะกระดากปากเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้หนูรักแม่นะหนูรักพ่อนะอยากได้อะไรบอกเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เห็นไหม เพราะครู control ตัวเองด้านบวกค่ะซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายมากค่ะเพราะเราเป็นคนกดปุ่มชีวิตเราค่ะ เราอยากจะอยู่ต่อก็ได้เราอยากจะตายก็ได้จริงไหมเราเป็นคนบอกต่อชีวิตและกดปุ่มชีวิตเราเองค่ะครูจึงเลือกที่จะบอกต่อด้านดีๆให้กับตัวเองได้ยินได้ฟังได้คิดค่ะ ใช่ ครูบวกขาดชนิดที่ว่าลมพัดครูก็ดีใจหมาเห่าครูก็ดีใจหกล้มครูก็ดีใจ รถเฉี่ยวครูก็ดีใจอะเดินไปตลาดรถเฉี่ยวนะคะรถมอไซค์เฉี่ยว ก็คิดในใจว่าเป็นที่รักของคนทั้งโลกจริงๆดีนะไม่เป็นอะไรมาก ถามว่าครูขาการที่เราบวกขาดแบบนั้นแล้วเราเจอเรื่องราวลบๆแปลว่ามีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่าวะเปล่าคะคำตอบคือไม่ใช่ค่ะวันนี้ของปีที่แล้ว2ปีที่แล้ว3ปีที่แล้ว4ปีที่แล้ว5ปีที่แล้ว6ปีที่แล้ว10ปีที่แล้ว20ปีที่แล้ว คุณว่าคุณบวกหรือลบคะ ที่คุณต้องเจอเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์วันนี้มันเป็นเพราะคุณเคยปล่อยขึ้นตั้งแต่1ปี2ปี3ปี4ปี5ปี6ปี7ปี10ปี วันนี้ของปีที่แล้วคุณคิดว่าคุณมีความสุขหรือความทุกข์คะ มันเป็นกฎวิทยาศาสตร์ค่ะอะไรที่หนูปล่อยไว้หนูต้องรับผิดชอบถ้าเป็นภาษาพุทธเราเรียกว่ากฎแห่งกรรม เคยปล่อยพลังด้านบวกไว้ก็ต้องเจอเรื่องราวบวกเคยปล่อยพลังด้านลบก็ต้องเจอบ้างค่ะในขณะที่เราบวกขาดมันกลายเป็น มีเข้ามาแค่ขี้ปะติ๋ว เทียบไม่ได้เลยกับความทุกข์ทรมานก่อนที่เราจะเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ครูเองเข้าใจและตื่นรู้เกี่ยวกับกฎแห่งกรรมกฎแห่งการสะท้อนกลับค่ะเราเคยปล่อยอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นหนอวันนี้เจอลบแค่ขี้ปะติ๋วทำเป็นน้อยใจแล้วหนอตีบวกไปดีกว่าเราเห็นไหมชีวิตครูก็เลยเปลี่ยนเร็ว เข้าใจไหมคะ ดังนั้นหนูถามตัวเองค่ะตลอดระยะเวลาตั้งแต่หนูมีสติขึ้นมาหนูบวกหรือลบมากกว่ากัน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คนรู้จากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดก่อนครูสิตาค่ะทำไมยังติดลบอยู่เพราะหนูโดนพลังขึ้นอันเก่าลบไปค่ะแล้วพอหนูเจอเหตุการณ์ลบๆหนูดันไปสุมหัวด้านลบเกิน17วินาทีเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดจึงเกิดขึ้นค่ะเพราะหนูปล่อยพลังด้านลบมาเป็น10 ปีบางคน น่ากลัวมาก สิ่งที่ครูทำหนีเจ้ากรรมนายเวรครูสอนไปแล้วในมหากาพย์21วันโปรแกรมจิตทะลุความรวย ใน Day 2ค่ะ ต้องระริกระรีหนีกรรมค่ะ <laughs> เจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบให้เรามีความสุขค่ะกรรมเก่าเราไอ้ตัวซึมเศร้าหดหู่ท้อใจทรมานใจเนี่ยเขาไม่ชอบเวลาเรามีความสุขค่ะคำถามคือครูขา ขอบคุณบอกรักกตัญญูรู้คุณระริกระรีเนี่ย หนูต้องทำตลอดเวลาไหมคะ คำตอบคือก็แล้วที่ผ่านมาตลอด1ปี2ปีตั้งแต่หนูมีชีวิตขึ้นมาเนี่ย ปีหนึ่งหนูมีความสุขกี่วันละลูก หนูพร้อมรับผลกรรมที่หนูเคยปล่อยไว้หรือยัง ถ้าพร้อมรับ นะคะก็ไม่ต้องระริกระรี โอเคไหม ก็ไม่ต้องระริกระรี โอเคไหมคะดังนั้นนะคะวันนี้นะคะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตจริงๆครูสิตาสอนเรื่องที่พูดไทยเป็นไทยได้เข้าใจง่ายมาก ถ้าหนูอยากจะเปลี่ยนชีวิตหนูแค่เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะและอยู่ในคลื่นปิติสุขขอบคุณบอกรักวันนี้การบ้านของทุกคนที่ดูคลิปนี้ใครที่รับการบ้านแล้วทำหนูเชื่อไหมคะว่าชีวิตหนูจะเปลี่ยน หนูเชื่อไหมคะวันนี้หนูจะเปลี่ยนชีวิตค่ะใส่แฮชแท็กครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ด้วยว่าส่งการบ้านครูสิตาวันนี้ครูขอเชิญชวนพวกเราทุกคนค่ะออกมาขอโทษและขอบคุณทุกสรรพสิ่งผ่านการไลฟ์สดค่ะ ครูขออนุญาตเชิญชวนพวกเราทุกคนหลังจากครูจบคลิปค่ะขอให้พวกเราทุกคนออกมาไลฟ์สดค่ะผ่านหน้า Facebook ตัวเราค่ะไม่จำเป็นต้องให้ใครเข้าใจค่ะแต่ในความรู้สึกของเราเราออกมาเพื่อชนะค่ะตัวเองค่ะเพื่อเอาชนะต่อมความกลัวค่ะออกมาขอโทษขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เรามองเห็นเลยค่ะไม่ต้องกลัวใครว่าบ้าค่ะลองทำดูลองทำในสิ่งที่หนูไม่เคยทำค่ะครูเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่แสนวิเศษของพวกหนูทุกคนค่ะต้องขอโทษนะคะอะไรก็ตามที่เรานึกได้ให้หมดและที่สำคัญคีย์สำคัญคือขอบคุณเกิน 17 อย่างนะคะโอเคไหมดังนั้นนะคะมั่นใจว่าพวกหนูทุกคนจะส่งการบ้านครูและพวกหนูทุกคนจะมีความสุขกับการดูคลิปนี้ค่ะเพราะครูเชื่อเหลือเกินว่าใครที่อยู่คลื่นนี้ รวยทุกคนค่ะไม่ใช่แค่รวยเงินนะรวยงานรวยการให้รวยน้ำใจรวยการแบ่งปันรวยสุขภาพที่ยอดเยี่ยมด้วยขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณจริงๆจากหัวใจนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครที่อยากจะลงคอร์สลงแคมป์สัมมนา add ไปที่ LINE @coach_sita ใครอยากเรียนสดก็ add ไปนะคะค่าตัวครูสิตานะคะราคาถามว่าแพงไหมไม่แพงค่ะมันคุ้มค่าค่ะถ้ากับการที่หนูมาเจอครูแล้วหนูจะปลดรหัส พิเศษของชีวิตเราไปตลอดกาลนะคะเรียนฟรีไม่ได้ผลอย่าลงคอร์สแคมป์สัมมนากับครูนะคะขอบคุณลูกๆทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วส่งผลลัพธ์มาใน inbox ให้ครูนะคะแล้วเจอกันใหม่ Day 6ค่ะขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ เพราะเชื่อว่าพรสวรรค์ต้องปั้นเอง Love you ขอบคุณนะลูกนะ